กัปตันผู้กลายเป็นตำนานที่กล่าวขานกันของทั้งโลก ผู้เปิดศักราชเดินทางจากยุโรปสู่เอเชีย โดยอ้อมผ่านแหลมกู๊ดโฮปแล้วต่อไปจนถึงเอเชียสำเร็จก็คือวาสโก ดา กามา พระเจ้าเฮนรี่แห่งโปรตุเกสเปิดสถาบันการเดินเรือโดยมีความหวังว่า จะมีใครนำเรือของโปรตุเกสเดินทางอ้อมแหลมกู๊ดโฮปออกไปยังเอเชียเพื่อพบกับความมั่งคั่ง แต่ตลอดพระชนชีพของพระเจ้าเฮนรี่คือเมื่อถึงปีคริสตศักราช 1460 ซึ่งพระองค์สิ้นพระชนม์ลงนั้น เรือของชาวโปรตุเกสแล่นลงไปไกลได้สุดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของฝั่งตะวันตกของกาลทวีปเท่านั้น เจ้าชายเฮนรี่แห่งโปรตุเกสหลังจากสิ้นพระชนม์โดยที่พระองค์ยังไม่สมหวังที่จะมีเรือของโปรตุเกสเดินทางถึงอินเดีย กระนั้นแนวความคิดของพระองค์ก็มีส่วนทำให้โปรตุเกสเริ่มเป็นผู้เปิดศักราชของระบอบการล่าอาณานิคมขึ้น วาสโก ดากามาเป็นนักเดินเรือสำรวจชาวโปรตุเกสเกิดที่เมืองซีนิสแคว้นอาเลงเตชู ประเทศโปรตุเกส เขาเกิดในปีเดียวกับที่เจ้าชายเฮนรี่ทรงสิ้นพระชนม์นั่นคือปี 1460 อีก 28 ปีต่อมา บาโทโลมิว ดิแอส นักเดินเรือชาวโปรตุเกสก็ได้เดินทางไปถึงแหลมกู๊ดโฮป ข่าวคราวเรื่องความสำเร็จในการเดินเรือของดิแอสนับเป็นแรงกระตุ้นทำให้วาสโก ดากามามีความหวังที่จะเป็นผู้เปิดโลกของชาวตะวันตกมากยิ่งขึ้น แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่ได้รับการคัดเลือกให้นำกองเรือสำรวจออกเดินทางในระยะนั้น ทั้งนี้เพราะโปรตุเกสในเวลานั้นกำลังคึกคักกับการเข้าไปจัดการกอบโกยผลประโยชน์อยู่ในแอฟริกา แต่เมื่อความมั่งคั่งในแอฟริกาตะวันตกเริ่มเบาบางลง อีกทั้งในปีคริสตศักราช 1492 เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักเดินเรือชาวเวนิสเดินทางไปพบหมู่เกาะอินดิสและเข้าใจว่าเป็นตะวันออก ความสำเร็จของเขาโด่งดังกลับมากระตุ้นให้กษัตริย์โปรตุเกสไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้อีกต่อไป ดังนั้นพระเจ้ามานูเอลที่ 1 กษัตริย์ของโปรตุเกสในขณะนั้น จึงมีรับสั่งให้กองเรือของวาสโก ดากามา ออกเดินทางไปสำรวจเส้นทางและกำชับเอาไว้ว่าให้เดินทางถึงอินเดียให้จงได้ 8 กรกฎาคม ปี 1497 เป็นวันที่กองเรือจำนวน 4 ลำกับกะลาสี 118 คน ที่มีวาสโก ดากามาเป็นกัปตัน เริ่มหันหัวเรือออกจากท่าเรือเมืองลิสบอน โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งไปยังอินเดีย วาสโก ดากามาเดินทางโดยใช้เส้นทางเดียวกับดิแอสแต่ไม่หลบเลี่ยงฝั่งทวีปแอฟริกา แต่ตัดออกทะเลลึกเพื่ออ้อมแหลมกู๊ดโฮป นับจากออกจากท่าที่เมืองลิสบอนกระทั่งมาถึงแหลมกู๊ดโฮปเขาใช้เวลาในการเดินเรือ 96 วัน ที่นั่นมีพายุพัดต้านทางเดินเรืออย่างแรง แต่วาสโก ดากามาก็หาหนทางแล่นเรืออ้อมปลายแหลมนั้นด้วยวิธีแล่นเป็นฟันปลา จนนำเรือไปสู่มหาสมุทรอินเดียที่มีคลื่นลมสงบได้ แต่เนื่องจากลูกเรือและเรืออยู่ในสภาพบอบช้ำเสบียงอาหารก็มีน้อยลง เขาจึงแล่นเรืออ้อมขึ้นมาทางเหนือ แวะที่เมืองท่ามาลินดี นับเป็นโชคดีของกามาเมื่อเขาได้พบกับคนนำร่องชาวอาหรับผู้หนึ่งซึ่งได้มาช่วยนำทางให้กับเขาในการมุ่งสู่อินเดีย พักที่มาลินดีชั่วระยะหนึ่งก็ได้ถูกกองเรือของสุลต่านแห่งพวกอาหรับยกมาโจมตี แต่ปืนเรือของวาสโก ดากามาทำความตกใจให้แก่ข้าศึกจนล่าถอยไป เมื่อออกจากเมืองก็แล่นเรือไปทางตะวันออกเป็นเวลา10 เดือน 14 วันก็ถึงเมืองท่ากาลิกัตวิธีการของวาสโก ดากามาเป็นวิธีเดียวกันกับที่นักเดินเรือชาวยุโรปพวกแรกๆได้เคยใช้มาแล้ว วาสโก ดากามารู้ระยะเส้นรุ้งของจุดหมายปลายทางของเขาในที่นี้หมายความว่าเขารู้ว่าแหลมกู๊ดโฮปนั้นอยู่ในระยะเส้นรุ้งที่เท่าใดเพราะบาโทโลมิว ดิแอสได้วัดและจดบันทึกไว้เมื่อเขาเดินทางมาพบแหลมนี้โดยการเดินเรือออกมาไกลจนถึงกลางมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งเป็นระยะที่เรือจะปลอดภัยจากการชนหินโสโครกและเรือได้รับลมแรงเต็มที่สม่ำเสมอมากกว่าเมื่อเดินเรืออยู่ใกล้ฝั่ง วาสโก ดากามาจึงมาถึงเส้นรุ้งของฝั่งที่หมายได้โดยปลอดภัยและยังมาถึงเร็วกว่าการที่เดินเรือเลียบมาตามชายฝั่งเสียด้วยซ้ำต่อจากนั้นโดยการหันหัวเรือบ่ายหน้ามาทางตะวันออกเขาก็เดินเรือต่อไปจนกระทั่งเห็นฝั่งที่เป็นจุดหมายปลายทางปรากฏขึ้นบนสุดขอบฟ้า เพราะฉะนั้นตราบใดที่กัปตันเรือรู้ระยะเส้นรุ้งของจุดหมายปลายทางของเขาแล้วเขาก็จะหาจุดหมายปลายทางนั้นได้อย่างง่ายดายโดยการเดินเรือไกลออกมาจากฝั่งมุ่งไปทางเหนือหรือใต้และจากนั้นก็หันหัวเรือไปทางตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกตามแนวเส้นรุ้งและแล่นเรือไปจนกระทั่งมองเห็นฝั่งและนำเรือเข้าถึงท่าเรือได้ ว่ากันว่าเมื่อเขานำเรือเข้าเทียบท่าที่เมืองกาลิกัตแล้ววาสโก ดากามาได้สร้างศิลาจารึกไว้ณที่นั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการค้นพบเส้นทางเดินเรือใหม่ของตัวเขาเองการมาถึงของวาสโก ดากามาซึ่งเป็นชนชาวผิวขาวในเวลานั้น สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวเมืองแห่งนี้ไม่น้อยเมื่อมาถึงเมืองกาลิกัตแล้วเขาได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าซาโมลินอันเป็นผู้ปกครองของเมืองกาลิกัตในเวลานั้นอย่างสมเกียรติและฐานะ กาลิกัตเป็นเมืองค้าขายโดยเฉพาะเป็นศูนย์กลางการค้าพริกไทยเจ้าฮินดูครองเมืองมีตำแหน่งเรียกว่าซาโมรินเป็นตำแหน่งที่สืบทอดแม้จะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากซาโมรินในระยะแรก และดูเหมือนซาโมรินจะแสดงความยินดีค้าขายกับชาวโปรตุเกสอยู่ไม่น้อยและอนุญาตให้วาสโก ดากามาตั้งสถานีการค้าของโปรตุเกสขึ้น แต่ปรากฏว่า เมื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสินค้าจากเรือโปรตุเกสวาสโก ดากามาก็ไม่ยอมทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้นในเวลานั้น นอกจากไม่ยอมแล้ววาสโก ดากามายังได้จับตัวของชาวกาลิกัตอีก5คนเพื่อไปเป็นเชลยกระทั่งเกิดการสู้รบกันขึ้นระหว่างชาวเมืองกาลิกัสกับกองเรือของวาสโก ดากามาในระหว่างที่ต้องแล่นเรือออกจากเมืองกาลิกัสนั้น วาสโก ดากามาก็ได้แล่นเรือไปยังเมืองคันนานอซึ่งผู้ปกครองไม่ถูกกันกับเจ้าชายซาโมริน และที่สำคัญผู้ปกครองคันนานอได้เชิญวาสโก ดากามามาก่อนหน้านี้แล้วและได้เข้าร่วมทำการตกลงทางการค้ากับเมืองคานานอแทนเดือนพฤศจิกายนปี 1498 กองเรือที่เหลือเพียง3ลำของเขาก็นำสินค้าจากตะวันออกบรรทุกกลับไปยังโปรตุเกสอย่างเต็มลำ ว่ากันว่ามูลค่าของที่เขาบรรทุกมาเต็มลำเรือนั้นมีมูลค่าสูงถึง 60 เท่าของค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งนั้นกลายเป็นว่านอกจากจะดีใจที่ค้นพบเส้นทางเดินเรือใหม่แล้วสิ่งที่เกินคาดอีกคือมูลค่ามหาศาลในผลกำไรที่ได้รับนั่นเองแน่นอนที่สุดว่าความสำเร็จของวาสโก ดากามาครั้งนั้นไม่ได้เพียงแค่เป็นเรื่องปลาบปลื้มของกลุ่มคนไม่กี่คนแต่กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นกันไปทั่วภาคพื้นยุโรปในเวลานั้น การมาถึงอินเดียของวาสโก ดากามานับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือเป็นการเปิดเส้นทางเดินเรือมาถึงเอเชียโดยไม่ผ่านทางบกเลยและเป็นการเข้ามาแทรกแซงการค้าของพวกอาหรับในมหาสมุทรอินเดีย หลังการเดินทางถึงอินเดียของวาสโก ดากามารัฐบาลโปรตุเกสได้ส่งข้าราชการเดินทางมาเอเชียบ่อยขึ้นเพื่อวางรากฐานทางการค้าและขยายอำนาจทางการเมืองให้มั่นคงต่อไป โดยในปี 1505 รัฐบาลโปรตุเกสได้ส่งฟรานเชสโก เดออัลมิดามาเป็นข้าหลวงคนแรกของโปรตุเกสประจำอินเดียตั้งสำนักงานอยู่ที่เมืองโคชิน ผลงานสำคัญของอัลมิดาคือการรบเอาชนะพวกอาหรับในมหาสมุทรอินเดียได้เป็นการทำลายการผูกขาดทางการค้าของพวกอาหรับในมหาสมุทรอินเดียที่มีมานาน วาสโก ดากามาได้รับเกียรติอย่างมากจากกษัตริย์มานูเอลของโปรตุเกส อีกทั้งผลกำไรที่เขาได้รับจากสินค้าที่นำติดเรือกลับมาก็ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีได้อีกเช่นกัน วาสโก ดากามาได้นำกองเรือมุ่งสู่กาลิกัตอีกครั้งหนึ่งในระหว่างปี 1502 ถึง 1504 เพื่อล้างแค้นจากการที่กลุ่มนักสำรวจชาวโปรตุเกสที่เปโด อันวาเลส คาบันปล่อยไว้ที่นั่นถูกฆ่า เรื่องนี้เกิดจากวันที่ 9 มีนาคม ปี 1500 เปโด อันวาเลส คาบัน นักเดินทางอีกชุดหนึ่งจากโปรตุเกสก็ได้นำกองเรือซึ่งประกอบด้วยเรือติดอาวุธ 13 ลำออกจากกรุงลิสบอนมายังอินเดียเมื่อมาถึงเมืองกาลิกัส คาบันก็ได้ใช้กำลังเข้ายึดเรือลำหนึ่งของชาวอาหรับซึ่งจอดอยู่ในท่าเรือเมืองกาลิกัส ชาวอาหรับจึงตอบโต้ด้วยการโจมตีสถานีการค้าของโปรตุเกส คาบันเรียกค่าเสียหายจากซาโมรินแต่ได้รับการปฏิเสธเขาจึงถอนกองเรือออกและยิงปืนใหญ่โจมตีป้อมปราการที่กาลิกัสเป็นเวลา2 วันก่อนจะออกเดินทางไปเมืองโคชินซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียงกับกาลิกัสและเป็นศัตรูกับกาลิกัส ราชาแห่งเมืองโคชินต้อนรับคาบันเป็นอย่างดีและอำนวยความสะดวกทุกประการต่อโปรตุเกสในการตั้งสถานีการค้า เมื่อกองเรือของซาโมรินยกมาแก้แค้น คาบันก็รีบเคลื่อนกองเรือหนีไปยังเมืองคันนานอก่อนจะเดินทางกลับไปยังโปรตุเกส ต่อมาในปี 1501 ชาวดาโนวาก็นำเรือของโปรตุเกสจำนวน 4 ลำมาโจมตี และปล้นเรือที่จอดเอาไว้ยังท่าเรือเมืองกาลิกัตอีก และเขาได้ใช้กองเรือนี้คอยปล้นสะดมเรือจากเมืองกาลิกัตที่แล่นผ่าน ทำให้ซาโมรินต้องยกทัพเรือจำนวน 180 ลำออกมาตามไล่ล่า กระนั้นชาวดาโนวาก็หนีไปได้ เหลือเอาไว้แต่ชาวโปรตุเกสที่เมืองกาลิกัสจำนวน 40 คนเท่านั้นที่ตกค้างอยู่ที่เมือง ซึ่งพวกนี้เป็นพวกที่ไม่ได้กลับไปพร้อมกับคาบัน จึงถูกซาโมรินฆ่าตายหมด ปี 1502 วาสโก ดากามาจึงได้รับหน้าที่ให้นำกองเรือจำนวน 20 ลำ ติดอาวุธหนักมาอย่างพร้อมเพรียง โดยมีเป้าหมายคือมาโจมตีเมืองกาลิกัตและสั่งสอนซาโมริน ว่ากันว่าการมาของกองเรือครั้งนี้ ทัพเรือของโปรตุเกสได้เข้าทำการปล้นสะดมเรือต่างๆ บริเวณชายฝั่งตะวันตกของอินเดียอย่างโจรสลัด วาสโก ดากามาตั้งฐานกำลังที่เมืองโคชินและคานานอ เขาได้เข้ายึดเรือนักแสวงบุญจากกาลิกัตซึ่งเพิ่งเดินทางกลับจากเมืองเมกกะ เมื่อถ่ายสินค้าลงเรือเรียบร้อยแล้ว ก็จุดไฟเผาเรือพร้อมผู้โดยสาร 300 คน ซึ่งมีทั้งหญิงและชาย เมื่อซาโมรินไม่ยอมรับเงื่อนไขสันติภาพที่วาสโก ดากามาเสนอ นั่นคือให้ขับไล่ชาวอาหรับออกจากเมืองให้หมด วาสโก ดากามาจึงยกทัพเรือของตัวเองเข้าโจมตีเมืองกาลิกัต กระทั่งกาลิกัตต้องยอมแพ้และชดเชยค่าเสียหายให้ กลายเป็นว่าต่อจากนี้วาสโก ดากามาก็เป็นแม่ทัพคนสำคัญของโปรตุเกสในดินแดนตะวันออกไปแล้ว เขาเริ่มการเข้ายึดกาลิกัตแล้ว ยังได้เข้าไปแสดงอำนาจโดยการบีบบังคับให้ราชาแห่งแคว้นภัตตาการให้ยอมรับความเป็นใหญ่ทางทะเลของโปรตุเกส และโปรตุเกสก็ได้ยื่นคำขาดว่าเรือของอินเดียหรืออาหรับที่จะแล่นได้ต้องขออนุญาตโปรตุเกสก่อน และห้ามแล่นเข้าไปยังกาลิกัต สงครามระหว่างซาโมรินกับวาสโก ดากามาจึงต้องเกิดขึ้นมาอีกครั้ง ซาโมรินได้จัดกองเรือของกาลิกัตออกเป็น2กอง กองหนึ่งมีอัมพา และอีกกองหนึ่งมีกาซิมเป็นแม่ทัพ ทัพทั้งสองได้เข้าโจมตีเรือของโปรตุเกสซึ่งเป็นเรือหนักกว่าจึงแล่นช้ากว่า แต่เรือลำนี้บรรทุกปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพทำให้ในการปะทะกันเรือของกาลิกัตถูกยิงและจมไปหลายลำ กระนั้นเรือของโปรตุเกสก็จำต้องแล่นหนีออกไปทะเลหลวง และในที่สุดวาสโก ดากามาก็จำต้องนำกองเรือของเขากลับไปยังโปรตุเกสอีกหนหนึ่งในปลายปีคริสตศักราช 1503 ต่อมาในปีคริสตศักราช 1524 กว่า 20 ปีถัดมา วาสโก ดากามาได้กลับมายังอินเดียอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอุปราชแห่งกัวในอินเดีย แต่ต่อมาไม่นานคือวันที่ 24 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1524 นั่นเอง วาสโก ดากามาก็ล้มป่วยและเสียชีวิตที่โคชิน และศพได้นำกลับไปโปรตุเกส วาสโก ดา กามาคือกัปตันเรือนักเดินทาง ผู้ยอมฝ่าท้องมหาสมุทรอย่างกล้าหาญ และวีรกรรมของเขาแม้จะเป็นโฉมหน้าของชาวยุโรป ที่แม้แท้จริงจะเป็นผู้รุกรานก็ตาม กระนั้นสิ่งที่เขาทำไว้นั้นก็คือการสร้างปรากฏการณ์การเดินทางที่โลกต้องจารึกเอาไว้ เขาคือคนแรกที่อ้อมผ่านแหลมกู๊ดโฮปและนำความมั่งคั่งจากอินเดียกลับไปยังยุโรป ที่สำคัญเหนือกว่านั้น เส้นทางที่เขาเป็นผู้บุกเบิกนี้ยังกลายเป็นเส้นทางหลักที่ทำให้โลกตะวันออกกับตะวันตกสื่อสารถึงกันท่ามกลางยุคสมัยของการล่าอาณานิคม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ